พอพี่บอกอย่างนี้น้องก็บอกไม่ได้น้องจะทำอย่างนั้น
หมายถึงอะไร บอกอย่างนี้น้องจะเอาอย่างไง ก็พี่พร้อมทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้คือพี่พร้อมหมดแล้วถูกไหม อยู่ที่น้องเลยใช่ไหม หึ พี่ก็รู้ว่าน้องอะ เอาจริงนะ ไม่ได้แบบพูดเล่น น้องไม่มีพูดเล่นไม่อะไรใดๆทั้งนั้น คือ ถ้าความตั้งใจน้องคือวันนี้ก็คือวันนี้ น้องไม่พูดเล่นแล้ว น้องให้โอกาสมาหลายวันแล้ว มานานแล้วด้วย
แล้วกินอะไรไปบ้างเมื่อเช้า
กินเยอะแยะเลย ชีวิตหนูปกติดี
อะไร
อย่าเปลี่ยนเรื่องเอาเรื่องเนี้ย
เลยไม่ได้ยินเลย
ไม่ได้ยินอีกแล้ว หึ
ฮัลโหล
ไม่ได้ยินอีกแล้วเหรอ
ฮัลโหล